สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับวันนี้บาวาที่พาพี่น้องมาทางบ้าน โนนชัยศรีนะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับบ้านโนนชัยศรีตำบลโคกกม่วงนะครับอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมมาเบิ่งงัวงามของ คุณพ่อน้อยเนาะ นะครับผม วันนี้มาเบิ่งแม่หัวโล้นทองแล้วก็แม่ลูกนะครับผมมาเบิ่งงัวเงินแสนเพิ่นนะครับมีงัวงามๆมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับสำหรับผู้กำลังหาแม่พันธุ์แม่บอกงามๆนะครับเขาคอกเขาฟาร์มนะครับกำลังมองหาเรือผู้อยากเริ่มเฮ็ดฟาร์มใหม่นะครับอยากหาแม่บอกดีๆนะครับโครงสร้างดีๆไปเฮ็ดแม่บอกอยู่คอกอยู่ฟาร์มนะครับวันนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับวันนี้นะครับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับฝนปล่อยๆนะครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งแม่แรกกับเพิ่นเลยครับเดี๋ยวเบิ่งแม่ท้องก่อนนะครับแม่หัวโล้นท้อง
อย่างเงี้ย เอาคือบ่จูงมา
นะครับผมอายุจัก
ถอดกันนะ
ปีแล้วล่ะพ่อนี่แม่หัวโล้นนี่ อายุจักปีแล้วครับ
4 ปีบ่
4 ปีประมาณลูกตัวที่ใดครับในท้องนี่
ตัวสอง
ลูกตัวที่2ในท้องนะครับผมสูงเท่าไรพอวัดส่วนสูงมากแม่นี่
แม่นี่150นะ
150นะครับของคุณพ่อน้อย150นะครับตัวนี้เป็นแม่แดงบดนะครับผมท้องพ่อใดอยู่พ่อ
เชฟ31
KF31 นะครับท้อง KF31 ได้จักเดือนแล้วครับ
ได้4 เดือนกว่าบ่
เอาครับ4 เดือนกว่านะครับผมนะครับ
4 เดือนกว่า ใบเบิ่งนี่
ใบหลอดมีเนาะพ่อเนาะ
มี
เอาใบหลอดมีนะครับเราเบิ้งถ่ายจังหน่อยนะครับ
ว่าบ่คล่องวะ
150นะครับอันนี้เพิ่นวัดให้แล้วนะครับผมประกันท้องนะครับแม่นี่
บ่คล่อง แม่น
นะครับใบหลอดมีนะครับ KF31 นะครับผมเป็นพอนอกน้ำเข่าของ TJ9 Farm นะครับผม
เอาไม่เล่าเบิ่ง นี่
TJ9 Farm นะครับ อันนี้น้อยๆนี่แม่เพิ่นอยู่ทางพุ่นนะครับพี่น้องนะครับตัวนี้เป็นลูก CY096 นะครับผมเดี๋ยวจังเบิ้งนะครับ เอานะครับ เอาให้คุณพ่อหน่อยเพิ่นจุงย่างให้เบิ้งนะครับ ของ KF31 นะครับพี่น้องน้ำล่างดีนะครับ หัวนมซีหัวเสมอกันนะครับ ลูกโตที่แล้ว ตัวแม่เนาะนะครับลูกแม่นะครับลูกแม่นะครับ ลูกตัวเมียนะครับตัวนี้ใส่ KF31 ไว้นะครับโลนธรรมชาตินะครับผม อันนี้โลนธรรมชาตินะครับผมโลนธรรมชาตินี่ครับ
ล้นธรรมชาติ
จับเบิ้งนะครับหัวโลนธรรมชาตินะครับบ่ได้เฮ็ดเขาเด้อพี่น้องอันนี้สำหรับผู้มัก สายโลนธรรมชาตินะครับผมนะครับมีโอกาสพันธุกรรมลูกที่สิเกิดออกมานะครับ
เอามาสิ ยินว่าเบา
เอาในใบเกือบ5 เดือนแล้วนะพ่อเนาะผสมวันที่ใดพ่อบอกนะ
วันที่ 3อันนี้วันที่3 มีนา
ผสมวันที่3มีนาครับพี่น้องนะครับตัวนี้ผสมวันที่3มีนานะครับแม่หัวโลนธรรมชาติก็5 เดือนแล้วครับพี่น้องนะครับหานะครับ
เดี๋ยววันที่3ก็5 เดือนแล้ว
เอาวันที่3นี่ก็5 เดือนเนาะสิครบ5 เดือนพอดี
นี่ห้อง
นะครับหลังหนาเลยนะครับตัวนี้เปิดเวลาไปเลยพ่อราคาเปิด
เปิด16
ไป160,000ครับพี่น้องนะครับตัวนี้160,000นะครับเอาหางยาวเป็นผัวนะครับเบื้องคอขาหลังจะน้อยนะครับ เอาให้เบิ้ง นะครับผม วัดแล้ว150ด้วยครับพี่น้องวัดส่วนสูงแล้วนะครับผม 150ตัวนี้เปิดไป 160,000 นะครับ
ได้ซ้ำกันเลยสูง
งัวอยู่บ้านโนนชัยศรีตำบลโคกกงม่วงอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับของพ่อหน่อยนะครับเดี๋ยวเบิ้งตัวต่อไปของเพิ่นนะครับแม่ลูกนะครับโคมแสนอีกโคมหนึ่งนะครับ เอาครับมาเบิ้งโคมที่ตัวที่2นะครับผมเอาแม่ลูกนะครับโคมที่2นะครับ นะครับอันนี้แม่ลูกด้วยครับพี่น้องนะครับลูก CY096 จักเดือนแล้วครับ
6 เดือน
6 เดือนหรอพ่อนะครับเอาลูก6 เดือนนะครับผมแม่ผสมตัวได้ไปครับ
แม่ไม่กาลิน
กาเลตนะครับ KF68 นะครับเอามาเบิ้งนะครับแม่ เอานะครับ แม่ผสมกาเลตบ่ครับ แม่ผสมกาเลตวันที่23 เมษายนนะครับ63ด้วยครับพี่น้องนะครับผสมกาเลตได้ เมษาเดือนนี้เดือน สิงหานะครับเดือน8ก็สิเข้า4 เดือนแล้วนะครับผมจะเข้า4 เดือนแล้วนะครับกาเลต KF68 ของวิไลฟาร์มนะครับตัวนี้เป็น ลูกสาวนี่จักเดือนแล้วครับลูกสาว
6 เดือน
6 เดือนนะครับ CY นะครับแข้งขานะครับขอขาหลังตรงดีนะครับสีแดงเม็ดมะขามนะครับเส้นหลังตรงนะครับเบิ้งครับบด นะครับเอาเบิ้งงามๆนะครับเฉพาะลูกนี่ก็ เป็นง่วงสีเป็นง่วงเงินแสนแล้วครับพี่น้องนะครับเฉพาะลูกนี่ครับ นะครับง่วงนะครับหนังหนาซาใหญ่นะครับย่นดีนะครับผมซื้อไปก็มีเตารีดก็เตรียมไว้เด้อพี่น้องนะครับง่วงบ่ค่อย เรียบร้อยปานใดนะครับต้องเอาไปรีดจักหน่อยนะหนังมันย่นนะครับ <laughs> เอานะครับน้ำล้างดีนะครับน้ำล้างดีนะครับกระชับดีนะครับลึงข้างล่างนะครับเอาสะดือนะครับผม เอาเบิ้งนมจังหน่อยนะครับซี่หัวเสมอกันนะพ่อนมนี่
แม่นสี่หัว
เอาครับงัวหน่อยเบิ้งลูกก่อนนะครับพี่น้องนะครับเบิ้งลูกก่อนนะครับ
เออ
เอาครับ CY096 นะครับผม
แล้วมันสิไป
ลูกแรกเนาะ ลูกแรกนะครับผมลูกแรกนะครับลูกแรกแม่ผสม KF68 นะครับผม KF68 จะเข้า4 เดือนแล้วนะครับ เอาแม่สูงประมาณเท่าไหร่ครับ150ได้นะครับ สดดีนะครับทั้งแม่ทั้งลูกก็สดนะครับ นี่นะครับลูก <laughs> มักเล่นนะครับ แม่ก็ยืนสง่าดีนะครับเชื่องดีนะครับผมคู่นี่แม่ลูกนะครับเปิดไว้แล้วนะครับแม่ลูก
190,000นี่ละ
เอาครับห้องไว้19นะครับเอากันป่วยด้วยพี่น้องนะครับเราก็สิลดได้หลายหมื่นอยู่หรอกครับนะครับห้องไว้กันป่วยนะครับง่วงงามเพิ่นนะครับเอา
ลดได้หลายหมื่นอยู่
ผู้ขายก็อยากขายแพงๆแหละครับเอาผู้ซื้อก็อยากซื้อให้มันถึกๆนะครับเอาต่อเอานะครับผมคุณพ่อเพิ่นเป็นคนขี้เหงานะครับอยากให้คนโทรมาบอกน้ำหลายๆนะครับ
ต่อกันได้
นะครับเอามีหมู่เว้ากับ
พ่อใจดี
พ่อบ่เหงานะครับผู้เฒ่ามีง่วงงามๆนะครับพ่อได้รอหมู่โทรมาหานะครับพี่น้อง นะครับเอาสำหรับผู้ มักก็ลองโทรมาเบิ่งนะห้องไว้190,000นะครับเพื่อป่วยนะครับผมหมองขายมันก็มีอยู่นะครับพี่น้องในใจมันมีขายหมองขายมันก็ลดได้อยู่นะครับลดได้หลายเติบอยู่แหละครับมีรถขนส่งอยู่นะพ่อเนาะ เอานะครับ หลายท่านก็อยากหู้แล้วครับว่าเบอร์โทรเบอร์ใดนะครับเบิ่งคลิปแล้วอยากโทรก่อนหมู่เลยนะครับผู้อยากได้เบอร์โทรเบอร์ใดก็พ่อ
064
064
532
532
4529
4529นะครับผมอีกรอบนึงนะพ่อเบอร์โทร
064
064
532
532
4529
4529นะครับผมพ่อยังก็ครับ
พ่อน้อย
พ่อน้อยนะครับผมอยู่บ้านไหนก็พ่อ
บ้านโนนศรี
บ้านโนนชัยศรีนะครับตำบลโคกกม่วงนะครับอำเภอโพนทองนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมาเบิ่งตัวจริงนะเพิ่นได้นะครับผมแม่ลูกแล้วก็แม่ท้องนะครับพี่น้องเพิ่นมีอยู่3ตัวมื้อนี้นะครับเปิดราคาหน้าคอให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
ตำบลโคกม่วง อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด หน้าคอก
ครับดีใจนำผู้เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวนะครับได้ขายงัวแพงๆจังซี่นะครับกำลังใจก็มีนะครับก็ถือว่าเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผม
มันสีคัก
นะครับช่วงราคางัวแลนช่วงนี้ก็ถือว่าราคาก็หลายๆคอกที่ผมไปมากก็สูงอยู่พอสมควรนะครับผม ก็ตามกระแสแหละครับพี่น้องนะก็คือน้ำมันนะครับมีขึ้นมีลงคือทองนี่นะครับพี่น้องช่วงนี้ทองกับราคาแพงบ่ว่าแต่งัวนะครับทองกับแพงคือกันนะครับผู้ใดมีงัวก็ออกมาขายช่วงนี้ผู้ใดมีทองก็ออกมาขายช่วงนี้นะครับเพราะมันราคามันขึ้นนะครับเอาครับ บ่รู้ว่าสิเขายุคเขายากหมากแพงหรือเปล่าก็เป็นอีกเรื่องนึง <laughs> เอานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับพี่น้องนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ จากลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนนะครับผมฝากติดตามคลิปต่อไปสิพาพี่น้องไปเยี่ยมอยู่ทางคอกใดไปเบิ้งอยู่ทางใดนะครับผมถ้าบ่ไกลถ้ามีเวลาก็สิหาเวลาพาพี่น้องไปเบิ้งเรื่อยๆนะครับผมก็เอาไว้นะครับคลิปหน้าเด้อครับพี่น้องฝากติดตามนะครับมีหลายๆข้อให้พี่น้องได้ลองเปรียบเทียบเบิ้งราคาเบิ้งนะครับถือใจก็จัง ติดต่อตามเบอร์โทรที่ขอให้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพ่อหลายๆนะครับผมที่ให้เฮา
กันสนใจนะ สิใส่อันนี้อยู่ใส่มองบอกมันนะ
เอานะครับผมเพิ่นมีขุมอยู่ว่าได้ใส่ขุมนะครับ
ตัวนี้ ตัวนี้
ตัวน้อยเนี่ยสิใส่ขุมให้แม่นี่ก็สิใส่ให้พร้อม
ตัวนี้สิใส่อยู่
ตัวหัวโล้นก็สิใส่ให้แม่สาวน้อยก็สิใส่ให้เนาะ เอานะครับแถมขุมพร้อมนะครับพี่น้องราคานี่นะครับ <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ